สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพานุวัฒน์กันเช่นเคยนะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆกันหน่อย วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาคุยกัน ไปเริ่มที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของเหตุผลสำคัญที่การท่าเรือคือทีมเต็งแชมป์ไทยลีกเบอร์หนึ่งของจริงนะครับ ต้องบอกว่าการท่าเรือเพิ่งทำการเสริมทัพด้วยการดึงอดิศรพรหมรักจาก เอส ซี จี เมืองทองมาร่วมทัพมาช่วยเสริมเกมรับนะครับ ซึ่งอดิศรเป็นกองหลังดีกรีทีมชาติไทย เป็นดีลที่แฟนบอลท่าเรือแฮปปี้อย่างมาก หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีการเสริมทัพดึงเฮเบอร์ตี้มาอดิศักดิ์ไกรสอนมาแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับขณะที่นักเตะคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับ โกซุนกิ เซอร์จิโอซัวเรส รัตนัยส่องแสงจันทร์ ดาวิดโรเชล่านะครับแล้วก็การท่าเรือออกสตาร์ทฤดูกาลต้องบอกว่าผลงานดีพอสมควรนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เสมอเกมเดียวก็คือการบุกไปเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะไปดูเหตุผลกันหน่อย อันนี้เป็นเหตุผลของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ สุดยอดตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่สมัยก่อนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เดอะตุ๊กเขาออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมเต็งแชมป์ไทยลีกเนี่ยเขาให้การท่าเรือ เพราะว่าสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง ขนาดทีมค่อนข้างใหญ่ มีผู้เล่นสามารถทดแทนได้ ไม่ว่าจะถูกใบเหลืองใบแดง หรือมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ รวมไปถึงการมีผู้เล่นที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ในเกมนั้นได้ ผู้เล่นที่ลงไปทดแทนสามารถเปลี่ยนเกมได้ สามารถมีความยืดหยุ่นต่อเกมได้ เขาเลยให้ท่าเรือเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับ ส่วนเต็งสองเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ เต็งสามเป็น บี จี ที่ท่าเรือเต็งหนึ่งเพราะนอกจากขุมกำลังที่แน่นแล้ว การลงทุนขนาดนี้ก็ต้องให้ท่าเรือเต็งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเม็ดเงินที่มาดามแป้งลงทุนไปมหาศาลมากๆ นี่ ก็เดอะตุ๊กก็ยอมรับแหละ ว่าการท่าเรือขุมกำลังดีที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ อันนี้เป็นของเดอะตุ๊ก ส่วนเหตุผลของพี่ปูเป้จากฟุตบอลไลฟ์ร้อยแปดนะ เขาก็บอกว่าท่าเรือเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมที่เต็งแชมป์ไทยลีกเบอร์หนึ่ง เพราะเขามีขุมกำลังที่ดี ผู้เล่นตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยดูดีกว่าทีมอื่นๆ ผมว่าก็เรื่องจริงทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าการท่าเรือเนี่ยถ้าไปไล่ดูรายชื่อผู้เล่นอะตำแหน่งกองหน้านะครับ มีให้เลือก สี่ห้า คนครับ เฮเบอร์ตี้ อดิศักดิ์ไกรสอน ธนากรแดงทอง เจนลบสำเภาดี สี่คนและเต็มๆนะครับที่เล่นได้แน่นอน ขณะที่อ่ะตัวลุกปีกหรือมิดฟิลด์เนี่ย เซอร์จิโอซัวเรส ธนาสิทธิ์บดินทร์ ปกรณ์เปรมพัก และยังมีเฮเบอร์ตี้ลงมาเล่นตำแหน่งเป็นปีกได้อีก โอ้โห ตัวเลือกเพียบจริงๆครับ กองกลางเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับ โกซุนกิ ศิวกร การนาริน ธนบูรณ์ ฉัตรมงคล สรรเสริญ โอ้โห ห้าหก คน เยอะจริงๆครับ ยังมีอาทิบดีเอติรัตน์อะไรอีก ส่วนกองหลังก็เพียบเช่นเดียวกันครับ ได้อดิศรมาก็น่าจะเป็นตัวจริงได้สบายๆ มาประสานงานกับโรเชล่า ธนบูรณ์ ทศพลลาเทศ แล้วก็มีแบ็คอย่างนิติพงษ์เสลานนท์เควินดีรมลำและมาร์ตินสตูเบอร์ ปึกสุดๆจริงๆครับ สามารถจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้สองทีมเลยสำหรับการท่าเรือนะครับ ประตูสามคนก็ฝีมือพอๆกัน วัชระรัตนัยวรวุฒิศรีสุภา ก็เคยผ่านประสบการณ์ในแคมป์ทีมชาติมาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่การท่าเรือคือทีมเต็งแชมป์ไทยลีกเบอร์หนึ่งของจริงนะครับ เพราะว่าเขามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมจริงๆ ขณะที่หลายคนมองว่าติดปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องของเซอร์เด็ดเจริญมีลาภที่เข้ามาเป็นเฮดโค้ชว่าฝีมือเซอร์เด็ดอาจจะคุมซุปเปอร์สตาร์หรืออาจจะพาท่าเรือไปได้ไม่สุด แต่ผมอะได้คุยกับเซอร์เด็ดเขาบอกว่าอย่าพึ่งไปมองอย่างนั้น ให้เขาได้ทำงานก่อน และอีกอย่างนะครับเซอร์เด็ดอะเป็นคนที่รู้วิธีการทำงานในทีมการท่าเรือได้ดีมากๆ รู้วิธีการทำงานของมาดามแป้ง รู้ว่านักเตะในทีมการท่าเรือเป็นไง เพราะเขาอยู่กับทีมมานานมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูก่อน และอย่างเซอร์เด็ดเอาพูดกันตามตรงเขาก็เป็นโค้ชดีกรีแชมป์ไทยลีกนะครับ เคยพาชลบุรีคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันเจ็ด ก็ถือว่ามีประสบการณ์การลุ้นแชมป์มาแล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ฤดูกาลมันเริ่มก่อนค่อยมาดูอีกครั้งตอนนี้ให้เขาได้ทำงาน ผมเชื่อว่าท่าเรือยังไงก็น่าสนใจมาก และแฟนบอลท่าเรือในปีนี้ผมบอกเลย จะเป็นแฟนบอลที่เชียร์บอลได้สนุกแน่นอน จะได้เห็นซูเปอร์สตาร์ได้เห็นนักเตะเก่งๆลงเล่น และทีมก็ผลงานดีมากในช่วงออกสตาร์ท เพราะฉะนั้นรอติดตามนะครับสำหรับการท่าเรือก็ยังไงก็เป็นทีมเต็งแชมป์ไทยลีกเบอร์หนึ่งของจริงครับ เพราะว่าขุมกำลังเนี่ยเมื่อเทียบกับทีมอื่นเยอะกว่ามากๆ โดยเฉพาะไทยลีกปีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเตะแบบเขาเรียกอะไรเสาร์พุธเสาร์พุธเสาร์พุธต่อเนื่องจนจบฤดูกาลเนี่ยมันวัดชัดเจนเรื่องของขุมกำลังนะครับ ถ้าทีมไหนทดแทนกันได้ ทีมนั้นก็มีโอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกมากที่สุด ซึ่งถ้ามองจากคุณภาพหรือขุมกำลังของทีมก็ต้องยกให้การท่าเรือนะครับในตอนนี้อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของการท่าเรือที่เรามาคุยมาบอกเหตุผลกันนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันเกี่ยวกับสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ซึ่งเป็นรังเหย้าของทีมเนี่ยล่าสุดปรับปรุงจะสมบูรณ์แล้วนะครับจะสมบูรณ์เต็มที่คือกลางเดือนมิถุนายนนี้แต่ล่าสุดเนี่ยทางเพจนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้ออกมาเผยภาพสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่ปรับปรุงแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับไปดูภาพกันต้องบอกว่าสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ขออภัยขออภัยนะครับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเนี่ยถือเป็นสนามกีฬาประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับเคยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ด้วย แล้วก็เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงสนามฟุตบอลโดยกกทนะครับก็ปรับปรุงยกใหญ่เลยก็มีปรับปรุงพื้นสนามหญ้าเก้าอี้ไฟส่องสว่างเครื่องเสียงสกอร์บอร์ดลู่ยางและห้องพักนักกีฬาครับด้วยงบประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาท ความจุผู้ชมในสนามเนี่ยรวมติดตั้งเก้าอี้แล้วเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ที่นั่งไฟส่องสว่างก็ไฟส่องสว่างก็ติดตั้งตามมาตรฐาน เอ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลัก เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบอย่างมากนะสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเนี่ย ในส่วนของพื้นสนามฟุตบอลเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาเป็นหญ้าพาสพาลัมซึ่งเป็นหญ้าที่แบบต้องบอกว่าไม่ค่อยคงทนและจะเห็นได้ชัดว่าสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเนี่ยโอ้โหน้ำขังเต็มๆนะครับและคือหญ้าเยอะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟื้นตัวช้านะครับเขาเปลี่ยนเป็นหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ยซอยเชียเขาบอกว่าเป็นคุณสมบัติหญ้าใบตั้งป้องหญ้าจะเล็กกว่ามีการเจริญเติบโตรวดเร็วทนต่อความแห้งแล้งและน้ำขังเป็นครั้งเป็นคราวทนต่อโรคและแมลงตลอดจนทนต่ออุณหภูมิที่สูงได้ดีทนต่อการเหยียบย่ำและฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ใบไม่แข็งกระด้างความนุ่มของหญ้าเนี่ยยังช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บของนักกีฬาช่วยให้วิ่งได้อย่างราบรื่นลูกฟุตบอลเดินทางเร็วขึ้นทำให้เกมมีความรวดเร็วและเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในส่วนทุกอย่างเนี่ยปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยและผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็จะส่งมอบงานในช่วงกลางเดือนมิถุนายนตอนนี้เหลือแค่ปรับปรุงภูมิทัศน์อีกเพียงเล็กน้อยจากด้านนอกเท่านั้นก็จะพร้อมใช้ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ สวยนะผมว่าว่าเสนอสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเนี่ยเป็นสนามที่ค่อนข้างสวยและมีมนต์ขลังอย่างมากนะครับแฟนบอลโคราชเขาค่อนข้าง crazy ฟุตบอลอยู่แล้วและได้เห็นสนามใหม่อย่างนี้เนี่ยที่ปรับปรุงจนแบบกลับมาใหม่อีกครั้งเนี่ยแฟนบอลเข้าไปเต็มแน่นอนครับเก้าองเก้าอี้ก็สีส้มปรับใหม่ดูสวยงามและแฟนบอลโคราชยังไม่ได้ดูไทยยังไม่ได้ดูโคราชเล่นในบ้านเลยนะครับโคราชไปเยือนมาสี่เกมติดคราวนี้กลับมาเล่นในบ้านพร้อมกับสนามที่ปรับปรุงแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลเต็มแน่นอนและจะทำให้โคราชเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจและในฤดูกาลนี้ก็น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวที่มาพูดคุยกันในคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามากันได้ใน Channel ต้องซุยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์กันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ